ครับ เสร็จจากการ ช้อปปิ้งที่ถนนโบราณเหอฝังเจียแล้วนะครับ ก็ ช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่โจจวง นะครับ โจจวงเนี่ยอยู่ห่างจากเมืองหังโจว ผมไม่รู้ประมาณเท่าไหร่นะ แต่ แต่นั่งรถเกือบสองชั่วโมงนะครับ นะครับ เราไปที่โจจวงนะครับ จากหังโจวไปโจจวงเนี่ย นั่งรถประมาณเกือบสองชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ หลับได้ตื่นหนึ่งเลยนะครับ
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนครับ เรามาเดินกันที่ไหนครับคุณเอกชัยเนี่ย
หมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้าน
โจจวง นะครับ วันนี้ก็ เอส บี Furniture ชลบุรีนะครับ พามากับ homelandchonburi ดอท คอม พามาที่หมู่บ้านโจจวง นะครับ นะครับ ก็นำภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันนะครับ
ที่ได้ประกาศเป็นมรดกโลกนะเวลาเข้ามานี่นะเราจะเห็นคือแบบ เดิมๆอ่าเป็นตึกที่อนุรักษ์เป็นระดับชาติอ่าที่นี่นะคืออ่าหน้าตาเป็นไงนะครับ
นะครับ นี่ก็คือโจจวงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปล่องเรือนะครับ
อยู่เบื้องหลัง
นะครับ ก็ตู่มะนาวตัดเอกชัย เอส บี Venture ชลบุรี ครอบครัว homelandchonburi และ เอส บี Venture ชลบุรีก็ มาล่องเรือที่โจจวงนะครับ เมืองโบราณของ
โจจวง
นะครับ โจจวงครับ วันนี้มันก็มืดเป็นนิดนึง ห้าร้อยบาท นะครับ เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะครับ
รายได้เข้ารัฐบาลค่ะ
พอละอ่ะเนาะ
นี่ลอง
ลำก็ให้ก็ได้เขาทำมาหากินเนาะ
เท่าไหร่สามสิบหรอ
ทิปหรือเท่าไหร่
How much อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามีเศษ
กี่หยวน
ถ้าให้ทิปนะครับแต่จะให้ร้องเพลงฮะ
สามสิบสามสิบสามสิบหยวน
สามสิบหยวนโอเคให้เด้อเอก
อ่าโอเคโอเค
ไม่ไม่โอเค
อ่าอ่าโอเค
สามสิบหยวน
ต้องลำด้วยป่ะพี่ตู่
ลำ คือเห็นแต่ขาไม่เห็นของ โอ้โห นะครับ ถ้าไม่ให้ทิปเสียงไม่ขนาดนี้ฮะ
โอ้
แหละมันจะแขวงนะอีหนู หนูไม่ต้องแขวงมากอะลูก
พอดีเรือจะต้องแข่ง
ไม่ต้องแปลง
แลมันจะแขวงนะฮะ นะครับเนี่ยครับบรรยากาศของโจจวงนะครับโอ้โหก็ตั้งขาตั้งถ่ายกันเลยนะครับเป็นเมืองมรดกโลกที่ โอ้โหยอมรับครับ เนี่ยครับได้ภาพสวยๆต้องตั้งขาตั้งกล้อง
เก่าแก่ เก่าแก่จริงๆ
นะครับ
เอ้ยเก่งมาก ใช่
ครับเมืองโจจวงเนี่ยเป็นหมู่บ้านกลางน้ำนะครับ เอ่อเขาบอกว่าเป็นยอดหมู่บ้านกลางน้ำแห่งเจียงหนานนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับตั้งอยู่ทางตอนใต้ของมณฑลเจียงซู นะครับ ก็ ถ้าถ้า ถ้านับว่าห่างจากซูโจวไกลไหมก็ประมาณสามสิบกิโล นะครับเดี๋ยวเราเสร็จจากโจจวงเนี่ย ต้องตีรถไปที่เมืองซูโจวนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเที่ยวที่เมืองซูโจวก็ห่างจากนี่ประมาณสามสิบโลนะครับ